อุ้ยคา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 แคนหัวไปดิโอ้ยโอ้ยน้อง ห้าสามผมขอให้หนึ่งตาผมรอดหนึ่งตาแล้วผม roll เจอโยนิหนึ่งตัว roll เจอเจโฟหนึ่งตัว win out ใช่ปะมันคือผมเหลือได้ผมเหลือได้ห้าตัว โอ้ยมาเถอะ ยังไงก็น่าหยิบอยู่ดีวะแต่อย่างเดียวคือ item อะไรก็ไม่รู้ อย่างนี้หรอ โอ้ ผลไม้ที่หนึ่งอันที่สองสุ่มต่างกันไหมไม่ต่างคือผลไม้มันจะออกผลไม้สามอันเสมอถูกไหม ซึ่งผลไม้สามอันมันก็คือผลไม้ที่อยู่ในพูตัวละครของแต่ละตัว แต่ละตัวจะมีผลไม้ที่ระบุเจาะจงของมันอยู่แล้ว อย่างเช่นอ่ะอันนี้เป็นของแอช แอชก็คือโอกาสออกผลไม้มีแค่นี้แต่ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมคือแบบบางอันออกแค่ stage สองอะไรเงี้ยบางอันออก stage สาม แต่ว่าไม่ได้ลำดับลำดับออเดอร์การออกผลไม้หน้าหลังไม่ได้มีผลอะไร หรือว่านาชอคือ good item วะ mana เป็นนาชอนี่เป็น item เดียววะที่ไม่ต้องใช้ tear แล้วยัง regen mana สองหน่วยอยู่มันเป็น item ชิ้นเดียวปะ ผมว่านาชอของมันดีนะแต่ไม่สุดทางคนเลยไม่ออกกันแล้วอ่ะผมว่าตอนนี้ก็ยังเล่นได้เว้ย ผมรู้สึกว่า item ที่มี mana regen สองหน่วยมันสุดท้ายมันก็ดีอยู่ดี ในความคิดผมผมว่านาชอก็น่าจะแบบ ยังดีอยู่มั้งอะไรเงี้ย ถ้าผมเล่น vertical Mighty Mech เราจะรอดปะถ้าผมไม่ไปฉีดน้ำสงกรานต์กับลูกพี่ไรซ์ผมเล่นเป็น Mighty Mech แบบ vertical ไปเลย Mighty Mech ห้า Mighty Mech เจ็ด เล่นคาม่าแบกอะไรเงี้ยเพราะคาม่ามัน buff มาแล้วอะไรเงี้ย แต่น่าเก็บตังค์ว่ะ ผมไม่น่ารีบกดเลยว่ะสมมติถ้าเราไม่กดขึ้นเวลมาแล้วผมเก็บตังค์ไปแล้วผมแบบแบบสามสองออก Golden Quest นี่ผมกำหมัดนะเนี่ย จะออก Golden Quest มาแทงใจดำผมนะ Golden Quest ออกมาผมซึมเศร้านะ เพราะว่าผมเผลออัพเวลไปแล้ว เฮ้ยอันนี้เก่ง อุ้ยแต่มันไม่ได้บอกวะแต่มันต้องขาแขนหัว ขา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 แขนหัวไปดิ มันไม่ได้น้องอันนี้มันออกมามัน แค่มันออกมามันก็บังคับผมหยิบแล้วอันเนี้ยมันขาแขนหัวอยู่แล้ว ขอแค่หัวขอหัวแล้วขึ้นเวลสิบ Mighty Mech ได้รับความเร็วโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดผมขาแขนหัวแล้วผมเล่นรวมร่างให้หุ่นยนต์แบกนี่มันจะรอดปะ <laughs> มันจะผ่านวะผมขาแขนหัวแล้วผมโยนแบกเฮ้ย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 เราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย ลูเซียนผมหน้า โอ้โห ลูเซียนผมผมแหลมเปี้ยวเลย โอ้โห แพ้เพราะลูเซียนหน้าแหลม โอ้ย ไม่ลดเลย
This unit's raring to go! Two, one! Let the chaos commence!
เนี่ย tft Academy เป็นของฟอร์ดันเลยไหมครับ หรือฟอร์ดันช่วยโปรโมท เอ่อ ผมว่าเขาทำด้วยกันนะ ใช้ก็ว่าทำด้วยกัน แต่ว่าเอ็นเอียงไปทางไปทางฟอร์ดันได้ปะผมว่ามันเป็นประมาณนั้นอะ ในห้าเกียรติช้างแต่เทียมขอบคุณน้องโมแต่เราสิบห้าเดือนครับ เราแพ้อ้วนอยู่นะคะ ชกชกได้เลยน้องโมโอ้ยโอ้ยน้อง I will be the head คำถามคือผมจะขึ้นเวลสิบยังไง ผมแซกขึ้นเก้าห้าหนึ่งได้ปะแล้วเราค่อยไปกันต่อปะห้องปูนี่ขึ้นสิบได้ไหมอะถึงไหมฉันคือขา ฉันคือแขน ฉันคือหัว เปิดใช้งานเวลสิบเฮ้ย มาแล้ว ได้เล่นวะเนี่ย โห บอร์ดแข็งปักแบบ บอร์ดแข็งโป๊กเลยไหมไม่ไหวนะ พอได้ก็ผีแหละ <laughs> คนละเรื่องเลย เราจะถึงเหรอวะ ไม่เห็นภาพเลยผมจะถึงยังไงวะ แปดไปเก้า เจ็ดสิบหก เก้าไปสิบ แปดสิบสี่ ผมต้องใช้เจ็ดสิบหกบวกแปดสิบสี่ เป็นหนึ่งร้อยหกสิบผมต้องไปหา เจ โฟร์ บวก คาม่าให้เจอ มันจะทำได้ยังไงวะ ผมต้องเจอ เจ โฟร์ คาม่า แล้วผมต้องใช้เงินอีกเยอะขนาดนั้น มัน possible จริงเหรอ ผมว่าสิ่งที่ยากที่สุดตอนเนี้ยคือผมจะเจอ เจ โฟร์ ยังไง โอกาสที่ผมขึ้นสิบได้มันมันน่าจะมีแบบเฉียดฉิวแบบผมวัน เอช พี พอดี แต่คำถามผมจะหา เจ โฟร์ เจอหรือเปล่า ตอนนี้ เจ โฟร์ ไปแล้วกี่ตัว เจ โฟร์ ไปแค่สามโอเค เจ โฟร์ เหลืออีกเหลืออีกเจ็ด ถ้าพี่ทำไม่ได้ผมจะผิดหวังในตัวพี่มากๆอ่ะโอ้โห ทำไงอ่ะน้องมันมันมันโชคชะตาแล้วน้องอ่ะเนี่ย ขันขาแขนหัวแล้วอ่ะมันเหลือแค่เวลสิบอ่ะตอนเนี้ยเหลือแค่เวลสิบกับเจอ เจ โฟร์ กับกับโยนี่อ่ะ โอ้โหดูผมสู้บอร์ดดิมันสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะดูดิ คือเลือดยังไม่ลดด้วยซ้ำอ่ะผมจะชนะอีกตาดียังไงผมไม่ชนะใครแล้วอ่ะ บอกเลยโคตรแข็งเลยอ่ะ ขายให้หมดอ่ะผมไม่สน ผมไม่สน ทีนี้ผมแพ้ก็แพ้ขายให้หมดอ่ะ ห้าสามผมขออีกหนึ่งตาผมรอดอีกหนึ่งตาแล้วผมโลเจอโยนิหนึ่งตัว โลเจอ เจ โฟ หนึ่งตัว วินเอา ขายคำว่าสิบหกนี่ชีวิตเดียวจบเลยนะอ๋อมันคือเหลือห้าตัว ใช่ปะมันคือผมเหลือได้มันผมเหลือได้ห้าตัว โอ้ยมาเถอะขอร้อง Yes โอ้โห โอ้โหได้แล้ว โอ้ยได้แล้ ว้าว โอ้ไม่ Mech Pilot โอ้ย Mech Pilot สองอันมาแล้วขี่หุ่น มาแล้ว โอ้โห Let's go เย้ นั่นละเว้ย คนไทยคนแรกที่ขี่หุ่นเหรอ โอ้โห เลือดเท่าไหร่หรอผมคลิกดูเลือดไม่ได้อะได้แล้วอ้าวเลือดห้าพันสี่นะต้องรอเริ่มราวก่อนเพราะว่ามันต้องรวมร่างก่อน โหแม่ง ใจสั่นอะ <laughs> แม่งใจสั่นจริง ผมใจสั่นจริงเมื่อกี้ตอนที่จะโลอะว่าแบบมันจะได้ไหมวะ ไหนขอดูดิดูดูดูเลือดหุ่น ฟูกระโดดบึ๋ง เก้าพันเองว่ะ เก้าพันเองว่ะแต่ก็เก่งอยู่นะ ก็ไม่ได้ทำยากนี่คอมลุงใครบอกทำยากนะไม่กี่วันก็ได้แล้วโอ้โห โอ้โห น้อง อย่าตายแหละไม่ตายแหละอยู่แล้วนี่ไงนี่ไงลองอัพเราอัพดาว เจ โฟร์ ปุ๊บเรื่องน่าจะเด้งปะเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ปุ๊บ เจ็ดแปดหนึ่งสาม เด้งนิดเดียวเองแต่ว่าตอนแรกนึกว่าจะเยอะกว่านี้ ประมาณห้าบาทสามดาวอ่ะอันนี้แต่ผมว่านี่เก่งสู้ห้าบาทสามดาวไปได้ปะ เพราะว่าห้าบาทสามดาวน่าจะเก่งกว่าปะเงื่อนไขหุ่นนี้ได้มาได้มาไงมันคือขามันคือ augment สามอันนะเงื่อนไขทำหุ่นคือเราต้องเก็บขาก่อนตามมาด้วยแขนตามมาด้วยหัว เสร็จแล้วต้องขึ้นเวลสิบแล้วเปิดเจ็ด Mighty Mech นั่นคือเงื่อนไข เยโฟไม่มาเมื่อกี้ลองนะบอกเลยใช่ นั่นเป็นอันที่ยากที่สุดแต่ทำไมมันดูไม่ค่อยเก่งเลย นี่ผมขี่หุ่นเลยนะเว้ยอันนี้คือผมไม่ได้เล่นแค่อย่างเดียวนะนี่คือผมเอาตัวไปขี่หุ่นเลยนะผมยังรู้สึกว่ามันดูไม่ได้ดูไม่ได้เวอร์วังเลยอะ
Worthy of your last chance. This unit's raring to go. Hands in hands.
ปลุกความเป็นเศรษฐีในตัวคุณนี่วะ แล้วผมลงบอมไปด้วยเผื่อผมเผื่อผมแพ้ใครก็ไม่รู้แบบแปลกๆผมขี้เกียจตัดตัว ลงมาแล้ว เดี๋ยวนะคือหุ่นมันกระโดดทีนึงคือมันเอาผมไปหมดทั้งบอร์ดเลยเหรอ ผมงง อ๋อคือหุ่นมันเอาผมทุกตัวมันทุกตัวในบอร์ดผมไปเลยคือมันกินแบบนี้เลยเหรอ Van is nervy what he do he did everything for Freyr ใช่เหรอวะเขาเนื้อบอร์ดให้เราเหรอ เขาได้ทำอะไรให้เราด้วยเหรอ ผมก็เห็นบอร์ดเขาก็ปกตินะ เนอร์บี้คือเคสที่เหลือห้าตัวเป๊ะเออเขาก็ไม่ได้ nerf อะไรปะ <laughs> ผมก็เลยงงอ่ะแล้วก็ฮะเขา nerf ให้ผมตรงไหนวะ เขาทำอะไรให้ผมได้เหรอ น่าจะไม่เกี่ยวกับผลไม้ดูดทุกดูดทุกขับแล้ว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 ผลไม้มีประโยชน์อะไร งับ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  ปุ่ม คือ backline ตายหมดแล้วอะลงมาทีหนึ่งอะ แล้วก็สับสับไปสับเข้าไป สับเข้าไป นี่ไง อันนี้ผมคือคนที่ได้สิบ Mighty Mech คนแรกในไทยปะไอ้คนที่สุดสาย Mighty Mech คนแรกในไทยปะมีในกลุ่มคนไทยโพสไปแล้วเหรอจบแล้ววะ ต้องบอกว่าสตรีมเมอร์ไทยคนแรกเหรอ อัพดาวเพิ่มโอ้โห ทำไม อ๋อเพราะว่าไอ้นี่เหรอคือ Mech Pilot มาทำให้เลือดคาม่ามันเยอะมาก แบบอัปเกรดทีหนึ่งเลือดมันเพิ่มมา สามพัน โยนเก่งขึ้นแบบมหาศาล นับแค่ในแรงด้วยขอบคุณเกม nerf คนแรกในช่อง Freyr แน่นอนครับจริง โอ้ หัวมัน หัวมัน เออ เออเออ ทำไมมันเหม็นวะทำไมเอ็งเหม็นวะน้องโอเคขอบคุณครับ เฮ้ยไม่ตาย last stand augment แล้วเหลือเนอร์บี้อะผู้ที่โดน blame <laughs> เหลือเนอร์บี้ผู้ที่โดน blame อยู่กับเรา
Great fight. Turns out being the